หวัดดีเจ้า ต๋อนนี้นะเจ้า พอดีว่ามีปลาเผานะเจ้า ปลาเผา ชุด ถ้าตั๋วใหญ่ก็ชุดละ 190 นะเจ้า 190 แล้วก็มี 220 ถ้าเป๋นปลาทับทิม 220 นะเจ้า ถ้าตั๋วไส้ใหญ่ๆ นะเจ้า ปลาทับทิมไส้ใหญ่ ไส้ใหญ่นะเจ้า ใครสนใจ๋ทักมาได้นะเจ้า มีฮับออเดอร์ ฮับออเดอร์ตลอดนะเจ้า เฮาจะฮับออเดอร์ตลอดนะเจ้า ฮับออเดอร์ตลอด แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มซีฟู้ด มีนี่นะเจ้า แล้วทีนี้ก็มีปลานิลเผา มีปลาทับทิม ยังไงถ้าลูกค้าคนไหนสนใจ๋ก็ทักมาเด้อเจ้า ถ้าตั๋วใหญ่ๆ ตั๋วใหญ่ 190 เจ้า ถ้าตั๋วน้อยก็ 170 นะเจ้า แล้วแต่นะเจ้า ตั๋วใหญ่ตั๋วน้อย แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเด้อเจ้า ถ้าสนใจ๋ก็ทักมาได้เลยเจ้า เนื้อป๋าหวานๆ เด้อเจ้า ป๋าหวานเจ้า เนื้อหวานน้ำจิ้มซีฟู้ดลำๆ เจ้า สนใจ๋ก็ทักมาได้เด้อเจ้า ขอบคุณมากๆ เจ้า